ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดไลค์โพสต์อ่า Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน สอง ครั้งนะครับ อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับ พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยครับอ่าหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะผมส่วนด้านบนก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม อ่าในส่วนผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ อ่าในส่วนของบริการผมจะไปเลือกเป็นอันแรกนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับ ในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้าโพสต์อ่า Facebook ของเรานั่นเองนะครับผม กดแชร์นะครับเนี่ยผมกดคัดลอกลิงก์นะครับ วางครับผม ในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดไลค์ของเรานั่นเองนะผมผมเอาสักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับอ่าค่าใช้จ่ายเพียงแค่สองบาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ อ่าพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดส่งไปได้เลย อ่าก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับ หรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นนะผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์โพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะผมนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับผม สองจุดเจ็ด บาทนะครับอ่านี่ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดไลค์ไปนั่นเองนะผมหนึ่งร้อยไลค์นะครับอ่านี่จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับ สำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะผมแล้วก็มี True Money Wallet นะผมอ่าสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะผมติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับ เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ครับอ่าก็จะขึ้นสแกน คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม ในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้นะผมมีให้เลือกเหรียญและราคากันเลยทีเดียวนะผมส่วนขวามือนะผมจะเป็นรายละเอียดของเหรียญราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมอ่านี่ครับ ส่วนเขียวๆนี่คือเป็นราคาของบริการนั้นๆนะครับผมนี่ครับ เข้ามาดูกันได้เลยนะครับ ในส่วนของเมนูบริการ สำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่เจอนะผมให้มาเลื่อนตรงด้านบนสุดนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับผมอ่านี่ครับ YouTube Telegram นะครับผมมีให้เลือกหลากหลายเลยราคาเลยนะครับ Facebook ก็จะมีถูกใจโพสต์นะครับผมไลค์โพสต์บวกอีโมจินะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับเพิ่มยอดแชร์นะครับผมนี่ครับเพิ่มคอมเมนต์นะครับผม เพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสด เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับผมในส่วนของเมนูบริการนะครับ สำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนนะผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy Link ของเรา แล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโพสต์ Facebook ของเราเลยว่ายอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังนะครับผมตอนนี้มีหนึ่งร้อยเจ็ดไลค์นะครับผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่านี่นะผมยอดไลค์ของเราขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเลยนะผม อ่า อาจจะรอ หนึ่งถึงสอง นาทีนะผมเพื่อที่จะให้ยอดไลค์ของเราครบมาเป็นสองร้อยเจ็ดไลค์นะครับผม และนี่ก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับผม สุดท้ายแล้วนะผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ